วันนี้นะคะเราจะพาไปร้านโฮตารุนะคะโฮตารุนี่อยู่ที่จามจุรีสแควร์ ราคาไม่แพงมากนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ เราเขาบอกว่าคุ้มค่ามากๆ ก็เลยจะไปลองชิมดูว่าปลาเนี่ยจะสดแค่ไหนนะคะเห็นเขาว่า ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ เราก็เลยต้องไปดูกันว่า ขนาดไหนกัน สวัสดีค่ะ นี่วันนี้นะคะเนี่ยจะพาทุกคนไปชิม ร้านโอมากาเสะค่ะ วันนี้นะคะเนี่ยจะพาไปร้านโฮตารุนะคะโฮตารุนี่อยู่ที่จามจุรีสแควร์ ราคาไม่แพงมากนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ เราเขาบอกว่าคุ้มค่ามากๆ ก็เลยจะไปลองชิมดูว่าปลาเนี่ยจะสดแค่ไหนนะคะเห็นเขาว่า ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ เราก็เลยต้องไปดูกันว่า ขนาดไหนกัน ต้องจองล่วงหน้าด้วยนะร้านเนี้ย อืม เดี๋ยวเราจะไปเดทกันนะที่รัก
อืม
ในร้านอาหารญี่ปุ่น ไม่ได้ไปมานานแล้ว ช่วงนี้นะคะ ประหยัดนะคะ ไม่รู้ว่าเก็บตังค์พาเลม่าไปเที่ยว ตอนนี้เรามาถึงในร้านแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มีทั้งหมดกี่คำ เราจะเลือกกี่คำดีนะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าทั้งห้าท่านนะครับ ผมชื่อเชฟจรัญนะครับ คุณลูกค้ามีแพ้อาหารอะไรไหมครับ มีแพ้อาหารอะไรไหมครับ
ไม่แพ้ค่ะ
ไม่แพ้ชนะอย่างเดียวไม่มีแพ้นะครับ
มาถึงคำแรก คำแรกคืออะไรนะพี่เป๊ก โซมิฮิกะโซมินี่ เป็นปลาใช่ไหมคะ
นี่เป็นปลาหมึก
เป็นปลาหมึก
แล้วก็กิน
อ๋อต้องดึงไม้แล้วก็เอาลงไปจุ่มโซมิกับโซเมนมันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบปลาหมึกแช่น้ำ หนึ่งสองสาม ไม่คาวเลยอ่ะ
อืม
อร่อยป่ะ
อร่อย
หนูชอบนะ อร่อยมาก เนื้อมันจะแบบ น
หายไปเลยใช่ไหมคุรับ
่มๆ
หายไปเลย
รู้สึกแบบอยากกินอีกสักสิบคำ
อ่าน้ำมาเอาน้ำ
อร่อยมาก อ่าเราสำหรับวันนี้นะคะเป็นน้ำของที่นี่ น้ำอะไรนะคะ น้ำส้มผสม
อ่ามีส้มมีเสาวรสแล้วก็มีสับปะรดค่ะ
หนูรส
ส้มสวรสแล้วก็สับปะรด
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นม็อกเทลค่ะ
เป็นม็อกเทลของทางร้านนะคะเนี่ยอืม อร่อย อร่อย
อันนี้เป็นอังคิโมะนะครับ หรือว่าตับปลานั่นเองนะครับผม ตัวนี้ผมเสิร์ฟมากับน้ำมอนสึนะครับผมทานได้เลยนะครับ
ไหนอะไม่เห็นมีเลยอะ
นี่
ฮะ
มาถึงคำที่สองแล้ว นี่ เขาบอกว่าเป็นตับปลานะคะคำที่สองตับปลาจะชิมให้ดูนะคะ อืม มันมากเลยอะใช่กลิ่นเหมือนทูน่า มันมัน เหมือนตับห่านก็เหมือนเหมือนทูน่ามากกว่า หวาน มัน อร่อยมาก พี่เป๊กหนูว่าหนูไม่อิ่มอ่ะ น่าจะต้องสามคอร์ส อันนี้คืออะไรนะคะ
ไข่ตุ๋นหน้าไข่แซลมอนนะครับผม
ไหนไหนพี่เป๊กเปิดซิ อืม ดูนะคะ พี่เป๊กกินไม่คุยกับแนทเลย อร่อยไหมคะ อะไรอร่อยคะ ไข่ตุ๋นเหรอคะ อร่อยมาก
จะเข้ากันพอดีครับ
เข้ามาก เพิ่งรู้ว่าไข่ตุ๋นกินกับไข่ปลาเข้ามาก มันเนียนเนียนนุ่มๆ เด้งๆ เหมือนกัน ไม่คาวเลย อร่อยมาก ซอสมันปูอันนี้แนทชอบโอ้ยน่ากิน
จริงแล้วไม่ใช่
เนี่ยคำที่เท่าไหร่แล้วนะคะ คำที่สี่
ครับผม
ใช่ปะ เขาบอกว่ามันคือมันปูนะ เป็นของโปรดแนทเลย หืม หอมมันปูอ่ะ หอมหวานมันอร่อย ชอบที่สุดตั้งแต่กินหนึ่งในห้า พี่ไปชอบอะไร หนูชอบปลาหมึก
ตอนแรกอะไรอะไร
พี่อะ อะไรคะ เหมือนกันเลยชอบอะไรเหมือนกันปลาหมึก อยากกินปลาหมึกอีก คือมันปูมันรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่เค็ม มันอร่อยมากเลยอ่ะ มันแบบ นัวนัว เชฟบอกว่าใส่อายิโนโมโตะไปนะคะ มันเลยนัว เขาเรียกอะไรนะคะคำนี้
อันนี้เป็นกุ้งอากาอิบินะครับหรือว่ากุ้งแดงนะครับผม
อากา
เวลาทานนะฮะแนะนำให้ทานซูชิก่อนนะครับค่อยทานหัวนะครับ
เขาบอกว่าให้กินข้าวปั้นก่อนแล้วค่อยกินหัวกุ้ง นี่
แต่อันนี้กุ้งนะครับของเขาจะไม่มีมีไขมันนะครับเพราะ
อืม
ความมันความเสียน้ำตาให้เชฟนะครับ
กุ้งนุ่มมาก กุ้งไม่เหมือนกุ้งทั่วไปนะคะ กุ้งพรีเมียมอะ มันจะนุ่มๆเด้งๆ กุ้งแบบหวานสดคือดี แล้วเขาบอกว่าต้องกินหัวกุ้งตาม อืม กรอบมาก อืม อร่อย เหมือนกินตั๊กแตน เด็ด จัดว่าโหดเลยครัช คำนี้ โอ้โห
หอยลดราคาครับ
ทำไมต้องหอยลดราคาคะ
หอยเซลล์ครับผม
อ๋อ หอยเซลล์ นี่นะคะ เชฟบอกว่านี่คือหอยเชลล์ หอยเซลล์ ดียังไงคะ
อะไรในปาก
พี่ไหนจะลองดูนะว่ามันสดแค่ไหนสำหรับ
ยังไม่ส่วนตัวเชฟนะครับผม
หอยเซลล์ ทำไมหอยมันเด้งเงี้ย ปกติหอยเชลล์เขากินสดๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ไม่คาวหอมมากแล้วก็ หวานเด้ง ดุ๋งดุ๋งคำที่เจ็ดมาแล้ว
นี่จะเป็นมาไดนะครับหรือว่ากระพงแดงนะครับผม
อุ๊ยอันนี้ของโปรด
มาไดนะครับ
มาได มาไดนะคะหากินยากมาก
มาไดฮะ ครับผม
วันนั้นไปร้านอาหารญี่ปุ่นก็ไม่มีนะคะ มาคำที่เจ็ดเป็นกระพงแดง ชิมชิมสิ อืม อร่อยอ่ะแนทเป็นคนแบบไม่กินคำเดียวหมดนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่ามันไวเกินไปต้องค่อยๆกิน แบบมัน หอมหวาน คำที่เจ็ดผ่าน ผ่านเลย แปดแล้ว
นะครับตัวนี้จะเป็นอากาไงนะครับหรือว่าหอยแครงญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม
หอยแครงญี่ปุ่น อื้อหือ ไม่เคยกิน หอยแครงญี่ปุ่น
ไอ้นิฮงยิน
หอยเชลล์ญี่ปุ่นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อื้อหืออร่อยกว่าหอยเชลล์ไทยอีกอ่ะไอ้หอยแครงไทยอีก
เชฟบอกว่าถ้าไม่อิ่มก็กลับไปกินมาม่าต่อที่บ้าน
ตัวนี้นะเป็นฮามาจินะครับ
โอฮามาจิ
หรือว่า yellowtail ปลาหางเหลืองข้างเหลืองนะครับผม
เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า รสชาติเป็นไง
น่า อร่อย เชฟบอกว่าวัตถุดิบงั้นๆแต่เชฟทำอร่อย
มาอร่อยนะครับ
ใส่ สดมาก หอมมาก ไม่คาวเลยสักคำหนึ่งนะคะ เนื้อบ้าฮามาจิมันมีความคล้ายๆเนื้อวัวนะพี่เนาะ
ฮามาจิ
มันจะนุ่มๆเด้งๆมีความหอม เหมือนเนื้อเลย
นี่คำที่เก้า อือหือชูโทโร่
สำหรับคำที่เก้านะคะ เป็นปลาซูโทโร่ใช่ เยอะจัดจำไม่ได้แล้ว นี่นะคะซูโทโร่นะ เรามาดูกันว่าเนื้อปลาจะฉ่ำแค่ไหน
นี้เป็นชูโทโร่
อืม มันมีความนุ่มแล้วก็ เนื้อมันละเอียดมากเลยอ่ะ อืม เหมือนกินเนื้อปลาละลายในปาก มีความมันๆ อืม อร่อยมาก ใครชอบมันๆนี่ชอบเลย ปลามันเนาะ หอมหวานอะ อร่อยอะ อร่อยมาก สดมากทุกคำเลยนะคะ ชอบทุกคำเลย
แต่แบบชอบที่สุดคือปลาหมึกปลาหมึกราเมง
ก็คือตระกูลทูน่ามีสามอย่างนะคะ อากามิ ชูโทโร่ แล้วก็โอโทโร่ นี่จำได้แล้วนะคะ เป็นตระกูลทูน่า ซึ่งแนทบอกเลยว่าสามอย่างนี้ไม่เหมือนกันเลยอะ อืม ตระกูลทูน่าสามอย่างนี้ไม่เหมือนกันเลย รสชาติคนละแบบ มันจะมีความเปรี้ยวแตกต่างกัน บางอันจะมัน บางอันจะเปรี้ยว บางอันถ้าเปรี้ยวจะไม่มีมันนี่
ชูโทโร่ชูโทโร่ก็จะมีไขมันแทรกปานกลาง
ชูโทโร่มีไขมันแทรกปานกลาง
ใช่ครับผม
อ๋อใครชอบกินมันๆต้องโอโทโร่
วินี่มันปลาไหลนี่นะคะ เรียกว่าอุรุงินะคะ ปลาไหลน้ำจืด
นี่นะคะคำที่สิบแล้ว นี่คำที่สิบ คำที่สิบ
เป็นปลาไหล อุนางิมา
เนื้อนุ่ม เด้ง หอม
หวานเจี๊ยบ
หอมกลิ่นการเบิร์นอะ หอมอะ อร่อยมาก
อูนิจิ๋ว
มา มาถึงคำพิเศษก็คืออูนินั่นเองนะคะ
ผ่านไหมคะ
ผ่านนี่ พี่เป๊กบอกว่าผ่านนะคะ เดี๋ยวนะจะมากินอูนิให้ดู มา อืม อร่อยดี
โคเลโคเลนะครับ
ขอชื่ออีกทีค่ะคุณเชฟ
ตัวนี้เป็นชิโรชิวาราด้งนะครับผม
โอ้ปลาหลายชนิดเลย
มาถึงข้าวหน้าปลาดิบ นี่ปลาดิบรวม พร้อมแล้วเริ่มได้ เป็นไงพี่เป๊กกินไม่พูดเลย อิ่มไหมเนี่ย อิ่มไงก็เริ่มอิ่มแล้วเอาจริงปะเมื่อกี้ตากะบอกว่าสิบห้าคำไม่อิ่ม อิ่ม <laughs> เมื่อกี้แบบเออพี่อะไรอยากได้สักยี่สิบคำ อืม แต่จริงสิบห้าคำก็เริ่มจุก กำลังดีนะสิบห้าคำแต่สำหรับคนกินเยอะก็กินยี่สิบคำไปเลย อืมอร่อยมากเลยอ่ะ มันอร่อยตรงที่ข้าวมันจะไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นเฉยๆเนาะ มันเหมือนมันมีซีอิ๊วด้วยเนาะพอกินกับเนื้อปลามันแบบไม่เลี่ยน อืม นี่นะคะมีทั้งไข่กุ้ง ไข่ปลาสิ แล้วก็ปลาดิบ ข้าว อร่อย เนื้อปลามันสดมากเลยอะ คือแบบตั้งแต่กินมาไม่มีคำไหนคาวเลย ต้องบอกต่อเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะว่า สดอร่อยผ่านราคาจับต้องได้ อืม
ต้องมาทานกับเชฟอะไรนะครับ
เชฟ หนองบัวลำพูไม่ใช่ ขออีกทีค่ะเชฟพิสมัยไม่ใช่อันนั้นอันนั้นผัดไทย
ไม่ใช่นะ ประตูผีแล้วปลา
<laughs> จารันจารันอืมเชฟจารันเชฟงอน
ชื่อในนามนะครับชื่อในนามครับชื่อวงการนะครับวงการอาหารญี่ปุ่นชื่อเชฟชิโอการะ
ชิโอการะนี่ซุปสุดท้ายแล้วซูโมโนเคี่ยวมาจากกระดูกปลานะคะ หัวหอมมะนาวมาก
รสชาติตัวอย่าง
แปลกดีค่ะ
ถ้าทานซุปใสเชฟแนะนำให้บีบมะนาว
มันแบบเค็มๆเปรี้ยวๆอืมเขาบอกบีบมะนาวจะอร่อยนี่นะลองบีบแล้วหอมมะนาวมาก เหมือนกินยูสุเลยอ่ะ มีเส้นๆด้วยนะคะนี่ซุปนี่ นี่คือเส้นมันญี่ปุ่นนะคะ อืมอร่อย เหมือนวุ้นเส้นเลย พี่เชฟใจดีมากค่ะ ให้น้ำซุปไปอีกหนึ่งถ้วย แล้วก็มาถึงจานสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นของหวานจริงๆนะว่าถ้ากินไม่เยอะมากก็สิบห้าคำกำลังดี แต่ถ้าอย่างพี่เป๊กเนี่ยว่าต้องยี่สิบคำเพราะว่าพี่เป๊กตัวใหญ่กว่าใช่ป่ะ แต่สิบห้าคำเนี่ยนี่พอเลย อิ่มตื้อมาถึงสุดท้ายแล้ว ของหวาน คือแค่จับก็รู้แล้วว่าอร่อยเพราะว่ามันนุ่มอ่ะ เป็นชีสเค้กเด้งดึงๆมา อืม อร่อย มันไม่หวานเกินไปอ่ะ มันมันหอมหอมอืมเด็ด อันนี้เขามีขายแบบกลับบ้านด้วยนะคะ อร่อยมาก ซอฟต์เค้ก